สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือกองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรื่องการงาน Three of Swords นะคะ ระวังมีการอกหักเสียใจในเรื่องของการงานนะคะ ในมุมนี้อาจจะมีคนติฉินนินทาหรือพูดอะไรที่มาแบบบาดใจเราได้นะคะ ระวังคำพูดไว้เป็นพิเศษแล้วกันค่ะ หรือว่าตัวเรานะคะคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะ ในส่วนของการเงินค่ะ Four of Swords ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าวันนี้จะเป็นภาวะที่กลับมาทบทวนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะกลับมาวางแผนกันใหม่ได้ค่ะ ในส่วนของความรัก Page of Swords ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมที่มีอายุน้อยกว่า ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Page of Swords ขึ้นมานะคะ ต้องระวังเรื่องคำพูดค่ะ ระวังแบบทะเลาะกันแบบเรื่องเด็กๆนะคะ หยุ่มหยิมนะคะ มีลักษณะนั้นได้ค่ะ ตัวของ Page of Swords เนี่ยก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังแบบว่าทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ Eight of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการงานที่ขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ การงานของคุณจะรุ่งพุ่งแรงเนาะ ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Pentacles ขึ้นมาถือว่าการเงินอยู่ในกำมือคุณค่ะ คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินตามปกตินะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีลักษณะเป็นคนโรแมนติกนะคะ มีอายุมากกว่านะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณได้ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Queen of Cups บ่งบอกถึงความรักความผูกพันนะคะ ความอบอุ่นนะคะ จริงใจต่อกันค่ะ ตัวของ Queen of Cups เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ Nine of Swords ขึ้นมาบ่งบอกว่าวันนี้เป็นงานเรื่องของความไฟค่ะ วันนี้ค่ะคุณจะทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว แต่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะบางทีเร็วไปอาจจะขาดความรอบคอบได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ The Lover ขึ้นมาบ่งบอกถึงการประสานประโยชน์นะคะ คุณมีเองมีโอกาสที่ได้ได้เงินกับคนรักนะคะ หรือว่ามีการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนะคะ มี partner หุ้นส่วนเข้ามาได้ค่ะ ในส่วนของเอ่อความรักนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ยังไม่ได้ชัดเจนกันมากนักนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้น หรือจะเจอกับคนราศีกุมนะคะ หรือจะเป็นคนที่มาจากการเดินทางก็เป็นไปได้ค่ะ เดินทางระยะสั้นนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะ The Fool ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงภาวะที่เราอาจจะไปออกเดทนะคะ หรือว่ามีความสุขร่วมกันค่ะ วันนี้สบายๆชิลๆนะคะสำหรับคุณค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ